สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาลองแยกเตยเพิ่มอีกนะครับ อีก2กระถางนะ2ต้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นเตยนะครับ ซึ่งมาจากต้นพันธุ์นะ2ต้นเนาะ อุปกรณ์เราวันนี้มีอะไรเหมือนเดิมครับ ถ้าปลูกต้นไม้ก็ต้องมีอย่างแรกคือกระถาง อันนี้กระถางผมใช้เป็นกระถางที่ไม่มีการเจาะรูนะ ครับผมเดี๋ยวเราจะให้เตยเขาอยู่ในน้ำที่ขังนะครับ คือเขาค่อนข้างจะเป็นพืชที่ชอบน้ำเนาะ ครับผม ต่อมาวัสดุต่อมาคือดินนะครับ ดินตรงนี้ไม่ใช่ดินที่อื่นนะครับ ก็คือดินในบ้านนะครับ สูตรเดิม ดินที่เหลือๆจากกระถางเนี่ยนะครับ แต่ละกระถางแล้วก็แบบหมุนเวียนกันไปนะครับ ดินนะครับ แล้วก็นี้เราก็มีอันนี้คือในถุงที่ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาผสมดินกับปุ๋ยคอกกันนะครับ ก็คอนเซปต์เราก็เหมือนเดิมครับ ก็คือว่าพยายามใช้ของที่อยู่ในบ้านเป็นหลักเนาะ ครับ สัดส่วนวันนี้คือ1 ต่อ 1ไปเลยนะครับ เอาแบบเข้มข้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปผสมดินก่อนนะครับ ครับส่วนผสมนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึงเนาะ ส่วนผมก็จะมีนี้ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอก1ส่วนนะครับ อันนี้มะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับ แล้วก็ จะมีส่วนของดินนะครับ เนี่ยครับทั้งหมด3อันนี้นะครับพอดีว่าที่บ้านมีนะครับ อันนี้ก็ ซื้อหาได้ตามท้องตลาดเนาะราคาไม่แพง <coughs> ก็เลยคิดว่างวดนี้ใส่มะพร้าวสับด้วยดีกว่า ดินมันได้โปร่งๆหน่อยนะครับ เราก็เอาทั้ง3อย่างเนี่ยครับผสมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ผสมตามปกติแล้วครับคลุกไปเรื่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวงั้นผมผสมดินก่อนแล้วกันนะครับ นะครับพอเราผสมดินเสร็จแล้วนี่เราใส่กระถางเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา ต้นเตยนะครับมาปักเอาไว้นะครับ โดยดินนะครับอย่าใส่เยอะมากนะอย่าใส่ล้นนะฮะให้มันมีเนื้อที่นะครับ เนื้อที่ตั้งนิดหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราให้น้ำมันขังได้นะดินไม่ออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวเอาต้นพันธุ์นะครับมาปักลง นะครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับ ต้นเตยนะครับ ต้นเตย2ต้นนะครับตอนนี้นะ วันนี้ก็วันที่23เดือน10 2563นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงอนาคตเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเขาจะเติบโตหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมก็ทยอยฉายให้ดูเรื่อยๆเนาะ ก็คืออันนี้ก็คือผมก็ยังใช้คอนเซปต์เดิมเหมือนเดิมทุกครั้งนะ คือบอกตามตรงว่ารอดบ้างไม่รอดบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่าคือก็คือขึ้นอยู่ปัจจัยหลายๆอย่างแล้วแต่พืชด้วยแล้วแต่ดินด้วยส่วนผสมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ใช้ดินนะครับ ดินปกติที่ในบ้านใช้อยู่ นะครับ แล้วก็ มะพร้าวสับนะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ อย่างละ1ส่วนนะครับ รวมกันเป็น3ส่วน ก็คืออัดปุ๋ยเต็มที่เลยวันนี้พอดีเพิ่งซื้อปุ๋ยมาถุงใหญ่นะ โอเค ก็อันนี้จะเป็นที่ผมเพาะเสร็จร้อยวันนี้เนาะงั้นเดี๋ยวเรามาพามาเยี่ยมชมเพื่อนๆเก่าๆกัน นะอันนี้ก็จากคลิปเดิมๆนะครับคลิปเก่าเนาะ ที่ใช้ถังนะครับ ถังน้ำนะนี่ก็ยังโต โอเคอยู่นะครับ แล้วก็นี้ก็มาจากถังสีนะครับข้างหลัง ก็ยังโตอยู่อันนี้ผมเอาต้นพันธุ์จากตรงนี้แหละนะครับเพราะยังโตอยู่ เนาะ แล้วก็จะมีอีกบางจุดนะครับอันนี้คือพืชพันธุ์อื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ปลูกบัว แต่คือไม่ตอนนั้นเนี่ยบัวเขาตายหมดเลยก็เลยเอามา เรามาปักดูก็ยังอยู่นะฮะต้นนี้นะครับของต้นเตยนะครับ โอเคครับก็อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับยามว่างในบ้านเนาะ ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง TI SA ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ